สวัสดีค่ะแม่ม้วยmoomallนะคะ หลายคนคงเคยเห็นในเฟซของแม่ม้วยว่าโพสต์moomallและหลายคนคงสงสัยว่าไอ้moomallเนี่ยมันคืออะไร วันนี้แม่ม้วยจะมาอธิบายให้ฟังว่าmoomallคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยmoomallคือแอปพลิเคชันที่รวมเอาสินค้าหลากหลายแบรนด์มาจำหน่าย ภายใต้แพลตฟอร์มโซเชียลอีคอมเมิร์ซซึ่งสินค้าที่บริษัทmoomallได้ดีลมาเนี่ยเป็นสินค้าแบรนด์คุณภาพติดต่อเจ้าของแบรนด์โดยตรงไม่ได้ผ่านนายหน้าเพราะฉะนั้นให้ท่านมั่นใจในคุณภาพของสินค้าได้ ทั้งนี้ เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างรายจ่ายด้วยรายได้ อย่างเช่น ใครจำเป็นจะต้องซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น ผ้าอนามัย ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ข้าวสาร ซึ่งในชีวิตประจำวันทุกท่านจะต้องซื้ออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผันรายจ่ายต่างๆนี่ค่ะมาเป็นรายได้กับmoomallแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปมาเรียนรู้กันว่าmoomallสร้างรายได้ง่ายๆกับทุกท่านได้ยังไง วันนี้แม่มวยฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ